Vivo V19 สมาร์ทโฟนเครื่องแรกของ Vivo ประจำปี 2020 ครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอแก้วอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้แก้วอยู่กับ Vivo V19 สมาร์ทโฟนเครื่องแรกของ Vivo ประจำปี 2020 ครับสำหรับ V Series ของ Vivo นะครับ หลายๆ คนเนี่ยอาจจะเคยใช้งานมันมาแล้วตั้งแต่ vivo V15 vivo V15 Pro vivo V17 vivo V17 Pro นะครับ ซึ่งซีรีส์ตัว V เนี่ยมักจะเป็นซีรีส์ที่ถูกเอานวัตกรรมใหม่ๆของ Vivo เนี่ยเข้ามาใส่ไว้ในรุ่นนี้อยู่เสมอนะครับ ซึ่งซีรีส์ตัว V เนี่ยมักจะเป็นรุ่นที่ค่อนข้างจะมีราคากลางๆ แต่ว่าฟีเจอร์หรือว่าฟังก์ชันเนี่ยใกล้เคียง flagship มากๆเลยครับ งั้นเรามาพูดถึงเจ้า vivo V19 กันเลยดีกว่าครับสำหรับ vivo V19 เนี่ยตัวเครื่องที่แก้วได้มาเนี่ยเป็นเครื่องสีดำนะครับแพ็กเกจ ภายนอกของตัวกล่องของ vivo V19 เนี่ยก็ทำออกมาดูดีมากๆนะครับ มีการแบบเล่น texture บนฝากล่อง มีการสกรีน UV เป็นสีสวยๆ แบบนี้ด้วยนะ เป็นคำว่า vivo แล้วก็เป็นชื่อรุ่นนะครับ V19 เรามาเปิดกล่องกันเลยนะครับสำหรับอุปกรณ์ภายในกล่องเนี่ย คนที่เคยใช้ vivo มาก่อนหน้านี้ก็จะพอทราบอยู่แล้วว่าเขาให้มาแบบครบถ้วนจัดเต็มมากๆนะครับ ก็คือ จะมี เคสใสมาให้นะครับ ซึ่งสมาร์ทโฟนบางรุ่นเนี่ยไม่ได้ให้มานะ แล้วก็มีคู่มือการใช้งานอยู่ในนี้นะครับ รวมไปถึงตัวเข็มที่เอาไว้จิ้มเปลี่ยนซิมก็อยู่ในนี้นะครับ แล้วก็มีสายชาร์จอยู่ในนี้นะ ซึ่งอุปกรณ์ทุกอย่างก็ให้มาครบถ้วนเลยนะครับ อยู่ในนี้ทีนี้มาดูกันต่อครับ ส่วนตัวเครื่องก็จะอยู่ใต้นี้นะครับ เดี๋ยวแก้วขอหยิบออกมาก่อนนะ อึ๊บ เดี๋ยวตัวเครื่องขอแยกไว้ก่อนนะครับ ภายในกล่องเนี่ยก็จะมีอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ ซึ่งเป็น Vivo Flash Charge 2.0 นะสำหรับ Vivo Flash Charge 2.0 เนี่ยตัวกำลังไฟอยู่ที่ 33 วัตต์นะครับ สามารถชาร์จแบตได้ที่ความเร็วค่อนข้างแบบเร็วมากๆเลยนะครับ ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงเนี่ยจะได้อยู่ที่ 45% นะ แล้วก็อีกอันนึงที่ให้มาครับจะเป็นหูฟังนะครับ เป็นหูฟังสายเนาะเป็น 3.5 เพราะว่าที่ตัวเครื่องของ vivo V19 เนี่ยก็ยังมีช่อง 3.5 มาให้เหมือนเดิมนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวขอเก็บอันนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันนะครับสำหรับตัวเครื่องเนี่ยก็จะหุ้มพลาสติกเอาไว้นะครับ ตรงพลาสติกเนี่ยมีสกรีนคำว่า fingerprint sensor ด้วยนะและนี่ก็คือหน้าตาครับของ Vivo V19 นะครับ เอาละมาดูกันที่ดีไซน์ของตัวเครื่องกันก่อนนะครับ Vivo V19 เนี่ยมาพร้อมจอขนาด 6.44 นิ้วนะครับ เป็นความละเอียดแบบ Full HD Plus อยู่ที่ 409 ppi นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดเด่นที่เรามองเห็นได้แบบทันทีเลยก็คือกล้องหน้าเนี่ยเป็นแบบฝังมาแล้วครับ เป็น Punch Design และแถมให้มา 2 ตัวเลยนะ ซึ่งกล้องหน้า 2 ตัวนี้เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังกันทีหลังนะครับ เราดูตัวเครื่องกันก่อนสำหรับการปลดล็อกหน้าจอนะครับ เราสามารถที่จะใช้ Face Unlock ได้โดยการใช้กล้องตรงนี้นะครับ รวมไปถึงสามารถที่จะใช้ Fingerprint ด้านล่างนี้ได้เหมือนกันนะครับ สามารถ ปลดล็อกได้เร็วมากเลยนะสำหรับ Fingerprint เนี่ยตั้งแต่แบบรุ่นก่อนหน้านี้แล้วครับ เอาละด้านหน้าผ่านไปแล้ว ทีนี้เรามาดูกันที่ด้านข้างบ้างครับ ปุ่มสำหรับเปิดปิดเครื่อง แล้วก็ปุ่มสำหรับลดเสียงเบาเสียงเนี่ยก็จะอยู่ด้านขวานะครับ แล้วก็ต้องบอกว่างานประกอบเนี่ยค่อนข้างดีมากเลยครับ แน่นหนามากตัวเครื่องนี้น้ำหนักกำลังแบบดีเลยอะ่ะส่วนฝาหลังนะครับ จากที่เราคุยกันไปตอนแรกเนาะว่าสีที่แก้วได้มาเนี่ยเป็นสีดำนะครับ แต่ว่าไม่ใช่แบบสีดำปกติมันเรียกว่า gleam black นะครับ ก็คือสีดำที่เป็นประกายก็คือมันจะมีความเงาค่อนข้างสูงนะครับ ซึ่งมันดูดีมากเลยอ่ะ มันเป็นสีดำที่แบบที่มันดูแพงเวลามันเล่นแสงแบบนี้ครับ มันแบบสวยมาก เดี๋ยวแก้วทำให้ดูนะ เวลาเล่นแสงมันสวยมากเลยครับ ลำโพงก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ มีพอร์ต 3.5 มาให้ แล้วก็ตัวเสียบชาร์จเนี่ยเป็น USB-C นะครับ มีพอร์ต USB-C มาให้แล้วเนาะ ทีนี้มาดูกันที่ชุดกล้องหลังบ้างครับ หลายๆคนอาจจะคุ้นชินกับ layout กล้องแบบนี้แล้วเนาะ จริงๆต้องบอกว่าไอ้ layout กล้องแบบนี้แค่เห็นมาตั้งแต่Vivo V17 เมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็ใช้ layout กล้องแบบนี้เหมือนกัน แล้วก็สมาร์ทโฟนที่ออกกันในปีนี้เนี่ย ก็มาใช้ layout กล้องแบบนี้กันหมดเลยอะกลายเป็นสมัยนิยมไปแล้วเนาะสำหรับชุดกล้องด้านหลังที่ให้มานะครับ มีด้วยกัน 4 ตัวพร้อมแฟลชนะครับสำหรับกล้องหลักนะครับ มีความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซลนะครับ กล้องอีกตัวหนึ่งเป็นเลนส์ Ultra Wide Angle นะครับ มีความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะ ส่วนเลนส์ที่อยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ เลนส์เล็กๆเนี่ยก็คือ Depth Lens นะครับ เป็นเลนส์ที่ใช้วัดระยะในการ เบลอฉากหน้าฉากหลังแยก object ที่อยู่ในคนละระยะเนี่ยออกจากกัน เพื่อที่จะเอามาทำแบบ blur effect มาทำชัดตื้น หรือว่าเอาไปใช้ในกับลูกเล่นต่างๆ ที่อยู่ในเครื่องนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบเปลี่ยนสีฉากหลังให้เป็นขาวดำหรือว่าจะเติมเอฟเฟกของสีฉากเข้าไปก็จะใช้เลนส์ตัวนี้แหละในการวัดระยะนะครับ แล้วก็เลนส์ตัวสุดท้ายนี่ก็คือเลนส์ super macro นะครับ เป็นเลนส์ถ่ายระยะใกล้มากๆ ซึ่งสำหรับเลนส์ super macro เนี่ยแก้วต้องบอกว่าแก้วแอบไปลองเล่นมาแล้วนะครับ ถึงแม้ว่ามันไม่ใช่ key feature ของเจ้า V19 นะ แต่แก้วบอกเลยว่ามันไม่ธรรมดาเลยครับสำหรับโหมดการถ่ายภาพต่างๆนะครับ vivo ก็ยังคงคอนเซปต์การใช้ AI Camera ไว้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น AI Beauty การใช้ HDR ทั้งกล้องหน้ากล้องหลัง การถ่ายพาโนรามาแล้วก็ที่สำคัญนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยมีกันสั่นสำหรับงานวิดีโอมาให้ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเลยนะ โดยปกติเนี่ย V Series มันไม่ได้มีราคาที่สูงอยู่แล้วนะครับ การที่อัดฟีเจอร์กันสั่นมาให้ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเนี่ยเรียกได้ว่าเขาเอาจริงกับตัวนี้มากๆเลยนะ แล้วน่าจะสามารถสู้กับคู่แข่งในตลาดเนี่ยได้สบายๆเลย กลับมากันที่กล้องหน้ากันบ้างครับ กล้องหน้าเนี่ยความละเอียดของกล้องหลักเนี่ยอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องอีกตัวนึงเนี่ยเป็นกล้อง Ultra Wide Angle นะครับ เพื่อที่แบบเวลาเราจะถ่ายรูปเซลฟี่กับเพื่อนๆพร้อมกันหลายคนเนี่ยก็สามารถที่จะแบบใช้เลนส์วายตัวนี้ถ่ายรูปได้ง่ายขึ้นนะครับ หลังจากดูดีไซน์แล้วก็ดูรายละเอียดเรื่องชุดกล้องหน้ากล้องหลังกันไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของ CPU แล้วก็ซอฟต์แวร์ที่ใส่เข้ามาใน vivo V19 ตัวนี้นะครับ vivo V19 ตัวนี้รันบน CPU Snapdragon 712 นะครับ พร้อมกับ RAM 8 GB ROM 128 นะครับ ซอฟต์แวร์เนี่ยก็ใช้ Android เวอร์ชัน10 นะครับ รวมไปถึงตัว OS ที่รันบนเครื่องเนี่ยก็ใช้ FunTouch OS รุ่นล่าสุดของ vivo นะครับ ก็คือเวอร์ชัน10 นั่นเอง สำหรับราคาของ vivo V19 นะครับ แก้วก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้แก้วก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่ามันจะราคาเท่าไหร่ แต่ว่าคิดว่าเร็วๆนี้เดี๋ยว vivo น่าจะจัดงานเปิดตัวนะครับ อาจจะออกมาในรูปแบบของเป็นงานออนไลน์นี่แหละ แล้วเราก็จะได้ทราบราคาที่ขายในประเทศไทยอ่ะพร้อมๆกันเลย แก้วก็จะได้รู้พร้อมกับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็ไปติดตามได้ที่แฟนเพจ vivo นะครับ หรือว่าจะมาตามที่แฟนเพจ Mobile Photographer ด้วยก็ได้สำหรับพรีวิววันนี้เนี่ยแก้วก็จบพรีวิวไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยแก้วจะเอา vivo V19 เนี่ยไปถ่ายรูปนะครับ ไปลองถ่ายรูปแล้วก็ทำ full review มาให้เพื่อนๆได้ชมกันในแฟนเพจแล้วก็ในเว็บไซต์ของ Mobile Photographer นะครับ ฝากติดตามด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ